หลังจากที่ทหารได้ลักพาตัวหอยทอง เทวดาก็ได้มาพบเห็น และเสกให้หอยทองกลายเป็นท่อนไม้ เมื่อพวกทหารได้นำเรื่องไปบอกมเหสี มเหสีจึงบ่พอใจ เพราะคิดว่าทหารนั้นหลอกลวงเขา มเหสีจึงได้สั่งให้ทหารนั้นเอาท่อนไม้ไปถิ่มลงน้ำ โดยที่บ่ฮู้ว่าท่อนไม้นั่นคือหอยทอง เออ หม่องนี้แหละ โยนลงนี่เลยหมอ โอ้ย เซ็งเว้ย เมื่อทหารได้ถิ่มท่อนไม้นั่นลงมา ท่อนไม้ก็ได้มาตกอยู่ที่ต่อหน้าเทพบาดาล อ้าว แม่นผู้ใดโยนมาวะ เอ๊ะ คนกำลังซดกาแฟฮ้อนๆ ก็กวนบรรยากาศเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อเทพบาดาลได้สังเกตไม้นั้นในรอบสอง ก็พบว่าท่อนไม้นั้นบ่แม่นท่อนไม้ธรรมดา แต่มีสิ่งที่สิงสถิตอยู่ เทพบาดาลจึงใช้มนต์คาถาวิเศษใส่ไม้นั้นให้กลายร่าง นี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดา โอ้ มันละกะเกย มันละกะเกย เมื่อท่อนไม้ได้เจอมนต์คาถา หอยทองก็ปรากฏโตขึ้นมา
ข้อยอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันมืดจัง ใครช่วยด้วย
เจ้าเด็กน้อย ใครเสกเจ้าเป็นท่อนไม้แล้วมาโยนลงตรงนี้
เออ ท่านเป็นไผน่ะ
ข้าคือเทพบาดาลที่ปกปักรักษาที่นี่
อ๋อ งั้นข้าต่างหากที่ต้องถามท่าน เพราะมีชายสองคนนำตัวข้ามา และระหว่างการเดินทางข้าก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
งั้นเหรอ แล้วพ่อแม่เจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ
ข้าไม่รู้ พอข้าตื่นมาข้าก็มาโผล่อยู่ที่นี่
เอาแล้ว ซอกุ้ยละเด้
ฮะ
เออ บ่มีหยังดอก เออ สิส่งมันไปไสดีวะ เอา ในเมื่อเจ้าบ่ฮู้ที่อยู่ของแม่เจ้า คันซั้นข้อยสิหาแม่ใหม่ให้เจ้าเอง
แม่ใหม่
เออ
ฮัลโหล มีอะไรเหรอเทพน้ำจืด
ข้ามีเด็กไร้บ้านที่ขาดที่พึ่งพาอาศัย จึงอยากถามเจ้าว่าเจ้าอยากรับเขาเป็นลูกบุญธรรมไหม เออ เป็นอะไรมากปะอียักษ์
ได้สิ รับแน่นอน ผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย เอ้ย อีเวร เทพน้ำจืดฮู้ว่าเด็กนั่นบ่มีที่ไป จึงมอบให้นางยักษ์ไปฮับดูแล เป็นลูกบุญธรรมของเขา หอยทองได้แต่แนมเบิ่งเทพน้ำจืด บ่ฮู้ชะตากรรมของตนเองว่าจะเจอกับอิหยังต่อไป และแล้วหอยทองก็ได้เข้ามาอยู่ในวังของนางยักษ์ นางยักษ์ดูแลหอยทองเป็นอย่างดี ฮักหอยทองดังลูกของตนเอง โดยที่บ่ขาดตกบกพร่องอิหยังจักอย่าง
อ๋อ หอยทองลูกแม่ ต่อจากนี้ไปลูกเป็นลูกของแม่แล้วนะ ครับแม่ แม่ครับ ลูกอยากได้ของเล่นอ่ะ ได้เลยลูก เดี๋ยวแม่นำของเล่นมาให้ อีโซพี่
ว่าไงพี่คะ
นำของเล่นในตู้เซฟมาให้ลูกข้าที
ได้
แล้วอย่าได้จับเพชรจับพลอยที่ซ่อนไว้แถวนั้นล่ะ
ไม่เหลือหรอกพี่คะ ได้แล้วเพคะ
หอยทองได้เห็นของเล่นก็ฟ้าวจับขึ้นมาในทันที และเขาก็ได้พบหน้ากากอันหนึ่งที่มีความแปลกประหลาดลึกลับ จึงถามแม่ของเขาไปว่า
อันนี้คืออีหยังวะแม่ อ๋อ หน้ากากเงาะป่านะ ลูกเล่นได้นะ แต่อย่านำมาสวมเด็ดขาด แล้วทำไมถึงสวมไม่ได้เหรอครับแม่
เฮ้ย
แม่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
หอยทองเกิดความสงสัยว่าเป็นหยังแม่ของเขานั้นจึงบ่ให้สวมหน้ากากนี้ และด้วยความสงสัยนั้นเขาจึงได้สวมมันในทันที
เฮ้ย มันสิเป็นหยังวะ อ้าว มันเกิดอีหยังขึ้นครับเนี่ย
กูบอกว่าอย่าสวม
แล้วมันเอาออกยังไงอะ
แล้วมึงเอาเข้ายังไง
เนี่ย เอาเข้าอย่างเงี้ย โอ้โห คักอีหลีเว้ย งั้นลูกเอาอันนี้แหละแม่ ไปเล่นข้างนอกก่อนนะ
อย่าซนมากนะลูก
อ้าว ลูกเรานี่มันซนจริง
ๆ ลูกมเหสีหนีออกจากวังไปแล้วเพคะ
ฮะ ไม่นะลูกแม่
หอยทองเมื่อได้ของวิเศษก็หลบหนีออกจากวัง แล้วออกตามหาแม่ของเขาต่อไป
ขอโทษเด้อแม่ ลูกต้องออกตามหาแม่ที่แท้จริงของลูก ไม่งั้นแม่ของลูกคงเป็นห่วงลูกมากแน่เลย ลูกแม่ ลูก ลูกอยู่ไหน ออกมาหาแม่หน่อย
นางยักษ์ออกตามหาลูกหอยทอง เพราะตนนั้นฮักลูกหลาย จึงอยากได้ลูกกลับบ้าน
ลูกแม่ นั่นไงลูก
ฮะ ขอโทษครับแม่ แต่ลูกต้องออกตามหาแม่ที่แท้จริงของลูก ลูกไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย
แต่แม่ก็รักลูกนะ ลูกจะหนีแม่ไปแบบนี้เลยเหรอ
ขอโทษ ลูกกลับไปไม่ได้จริงๆ
งั้นก่อนที่แม่จะอกแตกตาย แม่ขอมอบคาถาให้ลูกใช้ในยามคับขันนะลูก
นางยักษ์เมื่อฮู้ว่าหอยทองบ่มีโอกาสกลับไปแล้ว จึงเขียนคาถาให้หอยทอง และตนเองก็อกแตกตาย
ไม่นะแม่ นี่แม่เขียนอะไรให้ลูกนะ ผมอ่านไม่ออกเลย เอ๊ะ สลิงกอกิ้ง ไก่น้อย สระอากอกา เขียนอีหยังของเพิ่นวะ
หอยทองรู้สึกเสียใจกับการจากไปของแม่ แต่ตนก็ต้องออกตามหาแม่ที่แท้จริงของตนต่อไป ตัดภาพมาที่วังของท่านแฮนซัมลู ท่านแฮนซัมลูมีลูกสาวสามคน โดยคนที่งามที่สุดนั่นก็คือลูกหล้า นางมีชื่อว่าจินลิน เออ พ่อว่าลูกทุกคนก็อายุครบ 18 ปีแล้วนี่ มันคงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่พวกลูกทั้งหมดน่ะต้องมีผัวนำเขาสักที และวันพรุ่งนี้พ่อจะคัดเลือกเอาชายที่จะมาเป็นผัวของลูกเด้อ
เย้
นั่นแหละครับ เมื่อลูกทั้งสามอายุครบ 18 ปีแล้ว พ่อก็จะหาผัวให้ลูกทันที โดยที่บ่ถามความสมัครใจของลูกเลย
โอ้ เมื่อวานเพิ่งอายุจะครบ 18 ปีเอง นี่พ่อจะหาผัวให้ลูกแล้วเหรอ
วันถัดไปงานก็ได้เริ่มขึ้น เอาเลยเจ้าชายทั้งหลายเตรียมตัวไว้ให้ดีเด้อ ถ้าหากว่าเจ้าหญิงเขวี้ยงก้อนหินใส่ไผ แล้วถ้าชายคนนั้นฮับได้ ก็จะได้เจ้าหญิงไปครอบงำ ครอบครองในทันที เอาล่ะ คันพร้อมแล้วก็วีก้อนหินเลย
โอเคเลย ผมพร้อมมาก วีมาเลย วีมาเลย
มันได้แล้ว
โอ้โห แตกหมดสองคน
ฮ่าฮ่า เย้
ให้ได้เจ้าหญิงเป็นเมีย <laughs> พ่อแม่ผมต้องดีใจแน่นอน
เอาอีหล่า รอช้าอิหยัง เขวี้ยงก้อนหินซะติ
เฮ้ย คือหน้าคือลิงแท้เว้ย สมัยยังเหลือคนเดียวมากองดองอยู่ โอ้ย วีมาติครับ วีมาติ บ่มีคนหล่อซ้ำอีพ่อเอ้ย
ทหารไปหาชายหล่อมาเดี๋ยวนี้ ครับ พูดดีๆ นี่มันหนังย้อนยุคนะเว้ย มึงอย่าให้เขารู้ว่าคนทำไม่เนียนสิ ขอรับฝ่าบาท พระเจ้าข้า แฮ มาแล้วครับฝ่าบาท เฮ้อ ดี มีแต่หล่อๆ ทั้งนั้นเลย เอาล่ะ ทีนี้เขวี้ยงก้อนหินเลยลูก
ไอ้ คือหน้าคือปลาบู่แท้เนาะ อันนี้ก็ลิง เฮ้ย สิอยู่นำกันได้แนวใด โอ้ ป๊าด คนสุดท้าย ทหารไปเอาปลาดุกแต่ไสมาเนาะ บ่เป็นตาสะแตกจักคนเลยพ่อ
เอ๋ อีลูกคนนี้ มันเรื่องมากได้แม่มันอีหลีเว้ย
อ้าว กูผิดอีหยังผัว
มึงผิดและเลี้ยงลูกเป็นแนวนี่ มึงสิเลือกบ่
บ่
มึงสิเลือกบ่ ห่วย
บ่ ให้ตายจั่งใดก็บ่เลือกดอก
เฮ้ย ทหาร ยังเหลือชายคนใดอีกบ้าง หมดแล้วขอรับ ยังเหลือก็แต่เงาะป่าบ้าใบ้ที่อยู่ในป่านะขอรับ เออ ดี ไปเอาตัวมันมา ขอรับฝ่าบาท เงาะป่านอนอยู่เทิงต้นไม้ กินหมากไม้แซ่บๆ ลมพัดมาเย็นๆ โดยที่บ่ฮู้ว่าตนนั้นกำลังจะตกถังข้าวสาร เจ้าเงาะเอ๋ย
หอ ผู้ใดเรียกข้า
ข้าเสนาเอียน ข้ามีคำสั่งจากฝ่าบาทว่าให้นำโตเจ้าน่ะไปคัดเลือกเอาเจ้าหญิงเป็นเมีย
โอ้ น่าสนใจ ได้ งั้นข้าไป
ไปก็ลงมาสิ
เออ สิยากหยังเงาะป่าเด้เว้ย โอ้ย
หอยทองได้ยินว่าคัดเลือกเอาโตเจ้าหญิง จึงสนใจและตอบรับคำเชิญในทันที ได้ตัวแล้วครับฝ่าบาท ฮะ โอ้โห ขี้เหร่ชิบหายเลยว่ะ ทำดี ทีนี้ก็เขวี้ยงก้อนหินซะ เจ้าหญิงจินลินและเงาะป่าได้สบตากัน เงาะป่าได้เห็นความสวยของเจ้าหญิงจึงหลงฮัก และเผยโฉมรูปงามโตจริงของเขาให้เจ้าหญิงจินลินเบิ่งเพียงผู้เดียว
โอ้โห หล่อจังเลย
เจ้าหญิงบ่เคยเห็นชายใดที่รูปงามขนาดนี้ จึงได้ยอมเขวี้ยงก้อนหินออกไปในที่สุด และแน่นอนว่าชายที่ฮับได้นั่นก็คือเงาะป่า ทุกคนเกิดความตกใจที่เจ้าหญิงได้โยนก้อนหินให้ชายขี้เหร่ขนาดนั้น เจ้าหญิงจินลินได้ผัวแล้วเป็นเงาะป่า น้อย อีลูกไม่รักดี อีไพร่ต่ำ กูหาเจ้าชายหลายเมืองมาให้ก็ไม่เอา แต่มึงเลือกเงาะป่า แล้วกูจะเอาหน้าไปไว้ไหน เฮ้ย
คนสวยเลือกได้อยู่แล้ว ฝากตัวฝากใจด้วยนะเงาะป่า
ได้ครับเจ้าหญิง ผมจะรักและซื่อสัตย์กับเจ้าหญิงตลอดไป โอ้ยเขิน
และเมื่อฝ่าบาทแฮนซัมลูบ่พอใจ ทั้งสองคนจึงถึงเนรเทศออกจากวัง มาอยู่กระท่อมแคบๆ สองคน
โอ้ น้องจินลิน พี่ขอโทษที่ทำให้น้องลำบาก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ น้องเต็มใจ ถึงที่นี่จะไม่สบายเหมือนอยู่ในวัง แต่อยู่ที่นี่ข้าก็มีความสุขที่ได้อยู่กับพี่
โอ้ น้องรัก ขอบคุณนะที่ไม่รังเกียจพี่
จริงๆ ก็เกลียดอยู่หรอก แต่เป็นนางเอกเลยเกลียดไม่ได้
หา
หยอกจ้ะพี่
ถึงว่าทั้งสองคนจะอยู่ในกระท่อมแคบๆ แต่หอยทองก็บ่เคยให้เมียของตนนั้นลำบากเลย เพราะตนนั้นหากินเก่ง จึงบ่เคยขาดแคลนเรื่องข้าวปลาอาหาร ฝ่าบาทแฮนซัมลู ถึงว่าตนนั้นจะขับไล่ลูกและเงาะป่าออกจากวังได้แล้ว แต่เขาก็ยังบ่พอใจ เขายังอยากจัดการเงาะป่าเพื่อให้ได้ลูกของเขากลับมาคืน และเมื่อเป็นดังนั้นเขาจึงได้คิดแผนขึ้นมา เฮ้ย พวกเจ้า เขยทั้งสองคน จงออกไปบอกไอ้เงาะป่าสิ ว่าข้าสั่งให้เขยทั้งสามคนออกไปหาปลามาให้ข้าให้ได้คนละหนึ่งตัว และถ้าหากเขยคนใดทำไม่ได้ มันผู้นั้นก็จะถูกตัดหัว
อ๋อ ง่ายมากครับ เรื่องปลาผมถนัดอยู่แล้ว แล้วไอ้เงาะป่าล่ะ เฮ้อ มันก็คงจะกินแต่หมากไม้ คงหาปลาสู้ชาวประมงอย่างเราๆ ไม่ได้ งานนี้มีหวังข้าชนะแน่เลย ใครบอก ข้าต่างหากล่ะ
เฮ้ย พวกมึงบ่นอะไร ไปสิวะ
ขอรับ
นั่นแหละครับ ฝ่าบาทแฮนซัมลูสั่งให้เขยทั้งสามคนหาปลามาให้เขาให้ได้คนละหนึ่งตัว และคาดหวังว่าเงาะป่านั้นจะบ่สามารถนำปลามาให้เขาได้ และถูกประหารไปในที่สุด เว้าแล้วพวกเขาก็มุ่งตรงมาที่เฮือนเงาะป่าในทันที
เฮ้ เงาะป่า ออกมา มาบ่เป็นตาสะแตก มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ ไอ้เงาะผัวเอ็งอยู่หรือเปล่าจิ้นลิ่น อ๋อ พี่เงาะออกไปเก็บผลไม้อ่ะ
ข้ามาแล้ว มีเรื่องอะไรเหรอ
มาแล้วก็ดี ฝ่าบาทมีรับสั่งให้พวกเราออกไปหาปลาให้ได้คนละหนึ่งตัว หากใครที่ทำไม่ได้คนคนนั้นก็จะหัวหลุดออกจากบ่า โอ้ย ไอ้เงาะหัวจะหลุดแล้วเว้ยเฮ้ย ดีใจด้วยนะจิ้นลิ่น เจ้าจะได้ผัวใหม่แล้ว เฮ้อ โอ้ พี่อย่าไปเลย
ไม่ต้องห่วงนะจิ้นลิ่น พี่ไม่เป็นอะไรหรอก
สู้ๆ นะพี่
และภารกิจของพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เริ่มขึ้น สองเขยใส่เบ็ดมาโดน แต่ก็บ่มีวี่แววที่ปลาจะขึ้นมากินเบ็ดของพวกเขาเลย จนพวกเขานั่นก็เกิดความสงสัยว่านี่มันเกิดอิหยังขึ้น
เอ๊ะ มื้อนี้ปลาไปไสหมดวะ แต่ละมื้อก็คือว่ามีหลายอยู่ นั่นสิ ข้อยว่ามันแปลกๆ แล้วได๋ นี่เวลามันก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว ยังไม่ทันเจอปลาสักตัวเลย เฮ้อ ข้อยว่าไปหาบ่อนใหม่กันเถอะไป เออ ไปไป นั่งใส่เบ็ดอยู่นี่ 10 ปีก็บ่ได้ปลาจักโตดอก
หอยทองใช้เวทมนต์จากแม่ยักษ์เอิ้นให้ปลาทั้งหมดทุกหนทุกแห่งมาหาเขา และบ่ดนสองเขยก็ได้มาเห็น พวกเขาเห็นชายที่มีรูปงาม และมีปลาอยู่หลายตัวอ้อมตัวเขา เขาจึงคิดว่านั่นเป็นเทวดาอย่างแน่นอน
โอ้ย นั่น เทวดาใช่ไหมน่ะ อ๋อ แม่นแล้ว นั่นคือเทวดา ฝูงปลามารวมตัวกันเยอะเลย งั้นก็ดี เราเข้าไปขอปลากันเถอะ นี่ท่านเทวดา พวกข้าจำเป็นต้องใช้ปลา ขอปลาพวกนี้ให้เราคนละตัวได้ไหม
ได้สิ
โอ้ ขอบคุณท่านมากที่เมตตา
แต่
ฮะ แต่อะไร
พวกเจ้าต้องโกนหัวเพื่อแลกกับปลา
นี่ท่านจะบ้าแล้วเหรอ แล้วพวกผมจะเอาหน้าหล่อๆ ไปไว้ไส ใช่ แค่ขอปลาตัวเดียวเอง
ถ้างั้นก็แล้วแต่นะ ไม่เอาไม่เป็นไร
กลับเสี่ยว
เดี๋ยว
กลับไปกระต่ายเด้ เออ ว่ากูลืม เออ ก็ได้ว่า คันท่านยอมก็ยอม โอ้ย
เขยสองคนบ่มีทางเลือก เขาจึงยอมโกนหัวเพื่อแลกกับปลา
เอ้อ เสียทรงหมดเลยกู โอ้ย กลับไปเมียสิจื่ออยู่บ่ ได้แล้วครับพ่อตา ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม
ทำได้ดีเลยทีเดียว แล้วไอ้เงาะป่าล่ะ
เฮ้อ เฮ้ย บ่มีดอกครับ บ่ส่งดอก บ่ส่ง
เออ ทีนี้แหละมึง ยังไงวันนี้หัวมึงก็ต้องหลุดแน่นอน ฝ่าบาทแฮนซัมลูฮู้สึกมั่นใจมากๆ ว่าเงาะป่านั่นต้องหัวหลุดแน่นอน แต่แล้วเงาะป่าก็ได้ถิ่มกระสอบอันหนึ่งลงมา และในนั้นก็มีปลาเต็มไปหมด ฝ่าบาทเห็นก็ถึงกับตกกะใจ
ว้า
มันไปเอามาแต่ไสวะ
นี่เจ้าไปเอามาจากไหนเนี่ย
ใช่ เป็นไปไม่ได้ป่าเหรอจะหาปลาได้กว่าพวกเรา
ง่าย
ใช่ใช่
พวกท่านดูถูกข้าเกินไปแล้วถึงข้าจะเป็นเงาะป่าแต่สมองของข้าไม่ได้น้อยไปกว่าพวกเจ้า ฝากไว้ให้คิด
อ๋อเหรอและในระหว่างที่พวกเขากำลังสนทนากันพระบาทก็ได้แนมไปเห็นหมวกของเขยทั้งสองคนแล้วพวกเจ้าปิดบังทรงผมไว้ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกพระเจ้าค่ะ
เอาออกให้ข้าดูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทรงผมอิหยังวะโอ้เท่นอ
เฮ้ยนี่พวกเจ้าไปโดนอะไรมาเหรอ
คือว่าข้า
บอกมา
พวกเราหาปลาไม่ได้เลยโกนหัวเพื่อแลกกับปลาพระเจ้าค่ะ
โง่สิ้นดีขี้เหร่กว่าเงาะป่าอีกออกไป
ว้ายก็ถึงให้
มึงก็ออกไปคือกันมาเงาะป่า
อ้าวคิดว่าบ่บอกคอยสะดอก
เฮ้ยสิปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปบ่ได้แล้วเพราะถ้าหอยทองบ่ถอดรูปให้เขาเห็นเขาก็ต้องหาวิธีการแกล้งใหม่อีกเป็นจากที่เทวดาสิปล่อยไว้บ่ได้แล้วต้องจัดการ เฮ้ยไผโทรมาวะ ฮัลโหล ฮัลโหล แฮนซัมลู่ฮับสายว่าจึงได้ ข่อยเทวดาโจโจเด้อมื้ออื่นข่อยสิไปตีบ้านเจ้าฮะโอ้ท่านข่อยไปเห็นหยังให้บ่พอใจเจ้ามาดหลายฮะ เจ้าลีลาหลายข่อยมันใส่ ข้าสิเว้าจะสักเจอกันโลดไดโจโจได้วันพรุ่งนี้เตรียมคนไว้ให้พร้อมมึงมาโลดโอ้โธ่ เทวดาหูซึกทนบ่ไหวที่โลกมนุษย์ช่างวุ่นวายเทวดาจึงได้ลงไปตีเมืองของท่านแฮนซัมลูเพื่อหวังให้งอปลามาช่วยแล้วท่านแฮนซัมลูก็จะบ่เกลียดซังเงาะป่าอีกต่อไป ท่านแฮนซัมลูสั่งให้สองเขยออกไปสู้กับเทวดาและเบิ่งท่าทีแล้วพวกเขาก็คงบ่ไหวท่านแฮนซัมลูบ่จักสิเฮ็ดหยังได้แต่ยืนเบิ่งเพราะถ้าสิสู้ก็คงบ่ไหว และในที่สุดทั้งสองเขยก็ได้พ่ายแพ้ต่อเทวดา มีดีแค่นี้เองเหรอลูกเขยเงาะป่าของเจ้าอยู่ไหนเฮ้ย จังแม่นบ่ได้เรื่องกับกูก็ได้ได ก็มาแม่
อย่าซ่ากับเขาเลยท่านพี่ เดี๋ยวก็หันใจไม่สะดวกก่อนวัยอันควรหรอก
เฮ้ยอย่าห้ามกูเมียอย่าห้ามกู
มึงจับมือกู
เฮ้อ พวกสองคนนี่สู้กับเทวดาบ่ได้และไอ้เงาะป่าสิมีปัญญาเหรอ
อย่าดูถูกคนอื่นแบบนั้นสิพี่ ยังไม่เห็นฝีมือเขาเลย
เฮ้ยก็ได้วะถ้างั้นเจ้าไปตามมันมาสิ
ได้ค่ะ
ไวๆเนี่ยเด้อเดี๋ยวกลับไปกินข้าวแลงบ่ทัน
ลูกจิลินจ๋า ฮะ ว่าไงคะแม่ ผัวลูกอยู่ไหนเหรอลูก อ๋อ พี่เงาะเข้าไปในป่าน่ะ เดี๋ยวก็เข้ามาแล้วล่ะ โอ้ เว้าไม่ทันขาดคำก็มาแล้ว อ้าว เอ้ย ลืมสวมหน้ากากได้จั่งใดวะ
นั่นแหละครับ หอยทองบ่ได้สวมหน้ากาก มเหสีจึงได้มาพบเห็น และได้แต่คิดในใจว่า ป๊าด ผัวไผคือหล่อกะดอกกะเดี้ย
ไหนลูก ผัวลูกอยู่ไหน เอ้า ก็ยืนจื่อคืออยู่นั่นเด้แม่ นั่นคือตัวจริงของผัวข่อยตอนเพิ่นบ่ใส่หน้ากากเงาะป่า อ้อ ป๊าด หล่อตะพึดตะพือ หล่อทุกจุดซ่อนเร้น ไปพวกเฮากลับเข้าวังกันเถอะลูก ในตอนนี้เทวดากำลังได้มาตีเมืองเฮา จึงอยากขอร้องให้ลูกเขยสุดหล่อช่วยแม่ด้วย เออ ได้ครับแม่
หอยทองเมื่อได้ฮู้ว่าวังกำลังมีภัยอันตราย ก็พามุ่งตรงมาที่วังทันที ฮะ ปานใดวะสิมา
ท่านพี่ขา ลูกเขยหล้ามาแล้ว
ฮะ นี่เจ้าพาใครมามเหสี ไอ้เงาะอยู่ไหน
ก็นี่ล่ะค่ะเงาะป่าผัวของลูก นี่คือร่างสมบูรณ์ของเพิ่น
โอ้ ปาติโธ ลูกเขยบ่
ใช่แล้วค่ะพี่
โอ้ มันหล่ออีหลีเว้ย แล้วจะกินครีมทาเซรั่มตัวใดคือหล่อขนาดนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกอีพ่อ คนสิหล่อนอนหายใจถิ่มก็หล่ออีพ่อ
อ้าวเฮ้ย มาเริ่มการประลองสิวะ
ไม่ต้องห่วงนะครับท่านพ่อ ผมจะยื้อเวลาให้ได้นานที่สุด
นั่นแหละที่พ่ออยากได้ยิน อย่าตายเร็วนะลูก
ครับพ่อ สู้เขาให้ได้นะท่านพี่ อยู่แล้ว
เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว การประลองจึงได้เริ่มขึ้น
เอาล่ะ เริ่ม
การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือด บ่มีไผยอมไผ ทุกคนนั่นก็ต่างตื่นเต้นเร้าใจ ที่คนธรรมดาสามารถสู้กับเทวดาได้ขนาดนี้
โอ้ ไม่อยากเชื่อเลย มันสู้ได้ไงวะ
โอ้โห โหดมาก ข้าไม่เคยเจอใครที่เก่งกล้าสามารถเหมือนกับชายคนนี้ ท่านโชคดีมาก ท่านแฮนซัมหรู ที่ได้ลูกเขยที่สามารถปกป้องเมืองของท่านได้ ข้าขอยอมพ่ายแพ้แก่ท่าน
ฮิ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 
เฮ้อ สะใจเว้ย เทื่อหน้าอย่าเก๋ากับกูอีกเด้อ
ลูกเขยโหดนะ บอกไว้เลย
ลูกเขยผมเอง ลูกเขยผมเอง ทุกคนต่างก็ดีใจที่หอยทองสามารถช่วยบ้านเมืองได้ และจากนั้นมาหอยทองก็เป็นที่ฮักใคร่แก่ผู้คนภายในเมืองตลอดไป ฮะ เทวดาเมื่อสำเร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว เขาก็คิดขึ้นได้ว่า ท่านยศกระป๋อมกากำลังถืกครอบงำโดยเมียผู้ใส่มนต์ดำ เมื่อเป็นแนวนั้น เทวดาก็บ่รอช้าไปช่วยท่านยศกระป๋อมกาในทันที อ๋อ พระมาพูดก็ไม่เชื่อ ท่านยศกระป๋อมกาเหมือนคนบ่มีจิตวิญญาณ เพราะบ่สามารถควบคุมตัวเองได้ มึงสิกลับไปเข้าร่างบ่ ลูกเมียของมึงกำลังรอมึงอยู่ เมื่อเทวดาได้กล่าวเตือน ท่านยศกระปอมกาจึงคิดถึงความหลัง ในเมื่อตอนที่เมียของเขาเกิดลูก และลูกนั่นก็เป็นหอยทองที่เป็นปมบาดหมางเฮ็ดให้พวกเขาบ่ได้อยู่นำกัน เพราะย้านบ้านเมืองพังสลาย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเมียและลูก มันจึงเฮ็ดให้ท่านยศกระปอมกาตื่นขึ้นมาจากมนต์ดำ และสั่งให้ทหารนำลูกและเมียของเขากลับคืนมา
ลูกเมียของเราจะอยู่ยังไง ทหาร ขอรับฝ่าบาท ออกไปรับมเหสีอุบอิบเข้าวังเดี๋ยวนี้ ได้เลยขอรับ
ว่าไงนะท่านพี่ ท่านพี่อย่าเอามันกลับมานะเพคะ มันคือกาลกิณีบ้านเมือง
ท่านยศกระปอมกาทำตามหัวใจตัวเองเรียกร้อง โดยที่บ่ฟังเสียงคนอื่นเลย เช้าวันถัดไป ท่านยศกระปอมกายืนเฝ้าคอยเมียของเขากลับมา และบ่ดนทหารก็ได้นำตัวมเหสีมาถึง
มเหสีมาแล้วพระเจ้าค่ะ โอ้ อุบอิบ พี่เสียใจที่ตัดสินใจไปแบบนั้น พี่รู้สึกผิดกับสิ่งที่พี่ทำลงไปมาก พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะอุบอิบ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ น้องเข้าใจว่าพี่ก็ทำตามหน้าที่ น้องไม่ถือโทษโกรธเคืองหรอกเพคะ
แล้วลูกหอยของเราล่ะ ลูกหอยของเราอยู่ไหน ฮะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะจ๊ะน้อง
ลูกอยู่นี่ครับแม่ ฮะ ฮะ ลูก ลูกยังไม่ตาย แม่คิดว่าลูกตายไปแล้ว
ผมออกตามหาแม่แทบตาย สุดท้ายผมก็ได้เจอแม่
แล้วลูกมาหาแม่ที่นี่ได้ไง
นู่นครับแม่ เทวดาที่พาผมมาที่นี่ และนี่ก็คือเมียของผม
โอ้ แม่ดีใจจังเลย ไม่คิดเลยว่าลูกจะหมานได้เมียสวยขนาดนี้ ผัวข้อยกะหล่อคือกัน
แล้วนั่นคือใครเหรอครับแม่
ท่านยศกระปอมกาบ่กล้าสู้หน้าลูก เพราะความผิดที่เคยกระทำ
พ่อของเจ้ายังไงลูก เข้ามาหาพ่อสิ
ไม่หรอกครับแม่ ผมไม่เคยมีพ่อที่ทิ้งแม่และผมไป กลับไปอยู่ที่วังของเมียผมเถอะแม่
ลูกเอ๋ย ที่พ่อเขาทำแบบนั้นเขามีเหตุผล ที่เขาทำก็เพราะบ้านเมือง ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นก็คงจะเห็นแก่ตัวเกินไป เพราะบ้านเมืองก็ต้องวุ่นวาย วังต้องไฟไหม้และน้ำท่วม
และในระหว่างที่พวกเขากำลังสนทนากัน หมอหลวงก็ได้เข้ามาหาฝ่าบาท เพื่อจะสารภาพความผิดที่ตนเองเคยทำ
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าหมอหลวงรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนเองกระทำเมื่อหลายปีก่อน มีเรื่องอะไรเหรอหมอหลวง
ข้าน้อยทำผิดรับสินบนจากมเหสีหวานแหววพระเจ้าค่ะ สิ่งที่ข้าเคยพูดไม่เป็นจริง แต่แท้จริงแล้วนั้น การมีลูกเป็นหอยไม่มีผลอะไรเลยต่อบ้านเมือง แต่มันเป็นเพียงแค่แผนที่อยากให้มเหสีอุบอิบและลูกออกไปจากวัง ฮะ นี่เจ้าพูดความจริงเหรอ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ หอยทองได้ยินทุกอย่างจึงเข้าใจว่าความผิดนั่นมันบ่ได้มาที่พ่อของเขา แต่นี่คือแผนจากมเหสีหวานแหวว ผู้โลภมากอยากครอบครองบัลลังก์และท่านยศกระป๋อมเกล้าไว้เพียงผู้เดียว ลูก
พ่อ
ลูก
พ่อ
ลูก
พ่อ โอเคครับพ่อ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว
ขอบคุณนะลูกที่เข้าใจพ่อ นั่นแหละครับ ในที่สุดครอบครัวของพวกเขาก็กลับมาเข้าใจกัน และอยู่ร่วมกันตลอดไป หอยทองสานต่อบัลลังก์ต่อจากพ่อ เขาบริหารบ้านเมืองเป็นอย่างดี ชาวบ้านมีอยู่มีกิน มีความมั่นคง บ้านเมืองสงบสุขตลอดไป ส่วนมเหสีหวานแหววและลูกสมุนก็ฮับกรรมของตนเองต่อไป พวกเขาถูกเนรเทศออกจากวังเหมือนกับตอนมเหสีอุบอิบและลูก จบบริบูรณ์